ครับสวัสดีครับน้าๆนักตกปลา เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะวันนี้อยู่กับผมน้านนท์ สายชิว วันนี้พาออกมายามเช้าครับผม มา test เหยื่อครับ เป็นเหยื่อตัวใหม่ของน้าแฮกนะฮะ เพิ่งไปเอามาเมื่อวานนี้ครับผม เพิ่งทำเสร็จเลยฮะยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยครับ ตอนนี้ผมใช้ตัวสีม่วงนะฮะ น่าดุไหมครับ เดี๋ยวลองมาหาผลงานดูครับ มีแต้มหรือเปล่านะครับเช้านี้ ไปออกดีครับ เหยื่อน้ำหนัก แปดกรัมได้ไหมฮะ ตัวนี้เป็นใบเคาะ ตีน้ำดีครับผม น้ำดีมากเลย น้ำหนักเยอะแต่ไม่จมนะครับ ตัวเหยื่อ อยู่ไหมครับ อยู่ไหมครับ เต็มปากเต็มคำเลยฮะแต้มแรกของเรามาแล้วครับ นี่ครับ ชนสวยๆยามเช้าครับผม เราจากหมายนี้ครับ กบยางตัวใหม่ครับผมยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยฮะ เต็มปากเลยครับขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะฮะ ใสสวยอยู่ครับ อยู่ไหมอยู่ที่อยู่ไหม คิดว่าไม่อยู่ฮะคิดว่าไม่โดน ป่าครับแต้มที่สองมาแล้วครับ ตกจริงครับ หลุดพอดีฮะ ใส่สวยเลยครับตัวนี้ฮะ แต้มที่สองครับ นี่ครับผม กบยางตัวใหม่ของน้าแฮกครับผม โอเคครับผมขออนุญาตถ่ายรูปก่อนฮะ ครับผมแต้มที่สองของเราแล้วฮะ ตีไม้แล้วเอาเลยครับผม ครับผมคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับขอบคุณมากครับ